สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะคะสำหรับเช้านี้นะคะก็อยู่กับเพนนะคะในรายการตื่นเช้าเล่าหุ้นนะคะรายการที่จะมาวิเคราะห์ตลาดและก็หุ้นรายตัวไปด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราจะไปดูเซตกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่ตัวโปรแกรมเนาะสำหรับเมื่อวานนี้นะคะเซตปิดที่บริเวณ 1,479 นะคะซึ่งต้องบอกเลยว่ามีการที่ rebound นะคะ เขามีการ rebound นะคะรุนแรงนะคะ ตรงนี้ในโซนของจุดนี้นะคะ ปิดที่บริเวณ19 11479เนาะ เรามาดูสำหรับเงินทุนนะคะ ตรงนี้คือเงินทุนสีแดงคือเงินทุนไหลเข้า แล้วก็สีเขียวตรงนี้จะเป็นการไหลออกนะคะ ถ้าหากว่าเซ็ตนะเราลองดูนะ ถ้าหากว่า เงินทุนนะคะ เขา ไม่ได้ทำ new low ต่ำกว่านี้นะคะ ไหลออกแล้วก็เปลี่ยนเป็นไหลเข้าไหลเข้า แล้วก็ไม่ต่ำกว่าจุดนี้นะคะ ก็จะมีสัญญาณที่ บ่งบอกว่าเกิด divergence ทันทีเลยนะคะ ดังนั้นแล้วสำหรับตอนนี้นะคะ ราคาได้ทำ new low ลงมาโอเค แต่ว่าถ้าหากว่าเงินทุนไม่ทำ new low ตามเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะเกิดเป็น bullish divergence นะคะ ก็คือสัญญาณเนี่ยมีการขัดแย้งกันนะคะ ซึ่ง ก่อนหน้านี้ก็เคยมีสัญญาณ bullish divergence ก็ทำให้เซ็ตมีการ rebound ขึ้นไปหรือว่า sideway นะคะ ส่วนกราฟ week นะคะ เราจะไปมองภาพใหญ่นะคะ ตอนนี้กราฟ week เนาะในโซนของจุดนี้ที่ไม่เคยหลุดลงมาเลยนะคะ บริเวณ 1,500 เนาะ 1,515 แบบนี้นะคะ โซนนี้ไม่เคยหลุดเลยนะคะ แต่ว่า week นี้ก็ได้ทำการ สลับหลุดลงมานะคะ แล้วก็วันนี้เป็นวันศุกร์แล้วนะคะ ส่วนมากวันศุกร์ก็ ส่วนมากนะ ถ้าดูจากประวัติเขาก็จะชอบเทขายหุ้นกันเนาะ เราก็ต้องมาวางแผนนะคะ ว่าหุ้นของเราเนี่ย โอเค ยังถือข้ามสัปดาห์ได้ไหมนะคะ หรือว่าเราจะ take profit ไปก่อนครึ่งหนึ่งหรือยังไงนะคะ เรามาดูสำหรับตัวที่แข็งแกร่งกว่า ดีกว่านะคะสำหรับหุ้น เมื่อวานนี้นะคะ ตัวแรกเลยนะคะเป็น INGRS นะคะ สำหรับตัวนี้นะคะได้เป็นเทรนนะ เดี๋ยวเพนจะตี trend line ให้ดูนะคะสำหรับตัวนี้ นิสัยหุ้นนะคะ ข้อแรกนะคะว่า ต้องพิจารณาก่อนเลยนะคะ เป็นอันดับแรกนะคะว่าเขา มีการขึ้นและก็ทิ้งไส้เทลงมายาวๆแบบนี้เรารับความเสี่ยงได้ไหมนะคะ ถ้าข้อแรกผ่านโอเครับได้เนาะเราก็มาวางแผนการลงทุน จุดนี้นะคะเป็นจุดที่เขาสัมผัสกันนะคะ หลายครั้งสัมผัสกันหลายครั้งก็จะมี นัยยะสำคัญนะคะ แล้วก็ได้มีการเบรก เส้น trend line ขึ้นไปนะคะ แล้วก็มีการ pull back ลงมาแล้วนะคะ เมื่อวานปิดเป็นแท่งเขียวนะคะ แบบรุนแรงเลยถึง 31 ceiling เลยนะคะ ลิ่งไปเลยนะคะ ตัวนี้สำหรับตัวนี้ มองว่าระยะสั้นตอนนี้ก็มีแรงซื้อที่กลับมานะคะ เพราะว่าถ้าหากว่าเขาไม่มีแรงซื้อเขาคงเทร่วงไปยาวเลยนะคะ เพราะว่าเป็นแท่งแดงขนาดนี้เนาะ อันนี้ก็เป็นแท่งเขียว อาจจะมีระยะสั้นอาจจะมีการย่อพักตัวก่อนไหมหรือว่าไปต่อเลยก็ได้นะคะสำหรับรายใหญ่เข้ามาถึง 25% นะคะแต่ช่วงนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเราจะเหมาะกับการเล่นสั้นมากกว่านะคะ ดูจาก Dynamic Shift ก็มีทุน ไส้ยาวๆนะไส้ยาวๆเขาก็จะเป็น ตัวที่บ่งบอกว่ามีคนซื้อขายบริเวณนั้นเยอะนะคะในโซนของจุดนี้ทุน ค่อนข้างอยู่ข้างล่างนะคะแล้วก็ถ้าข้างบนเนี่ยโล่งๆเนี่ยก็จะ ไม่ค่อยมีนะคะไม่ค่อยมีต้านนะคะ ข้างล่างก็จะกลายเป็นแนวรับนะคะ โอเคสำหรับตัวนี้ก็น่าสนใจนะคะแต่ว่าต้องดู เรื่องของนิสัยหุ้นว่าพี่รับได้ไหมนะคะ โอเคสวัสดีพี่ที่เข้ามาแล้วนะคะทุกท่านเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook หรือว่าทาง YouTube ถ้าหากว่าอยากจะสนใจแบบว่า ให้เพนช่วยดูหุ้นตัวไหนนะคะก็สามารถที่จะพิมพ์เข้ามาได้นะคะ เพนจะไปดูหุ้นตัวที่เขาวิ่งแรงกันต่อนะคะสำหรับเมื่อวานเป็นตัว BNC นะคะขออภัยค่ะ สำหรับ BNC นะคะก็ ก่อนอื่นนะคะข้อแรกหนึ่งเมื่อก่อนนะคะสภาพคล่องอาจจะน้อยแล้วก็เริ่มมี Volume มีสภาพคล่องเข้ามาในช่วงโซนนี้นะคะแล้วก็มีการเทขายลงมาอย่างรุนแรงแล้วก็มีการดึงกลับนะคะ การดึงกลับครั้งนี้นะคะมันจะไม่ได้เป็นรอบแรกที่เขาได้ลากขึ้นไปแล้วนะคะสิ่งที่ต้องระวังก็คือต้านโซนบริเวณนี้นะคะ โซนบริเวณนี้ก็จะกลายเป็นแนวต้านนะคะถ้าตัวนี้เขาจะกลับมาจริงๆเขาต้องทำไฮที่สูงกว่าไฮเดิมต้องทะลุขึ้นไปได้นะคะแล้วก็ทำไฮที่สูงกว่าโซนนี้นะคะโซนนี้ก็จะกลายเป็นแนวต้านที่บริเวณ58 บาทนะคะตรงนี้ มีรายใหญ่เข้ามาโอเคแล้วก็เงินทุน support ไหลเข้านะคะ ถ้าจะกลับตัว จริงๆแนวโน้มตอนนี้ยังไม่ชัดเจนเนาะ ต้อง ทะลุ high เดิมให้ได้นะคะสำหรับตัว BTNC นะคะ ไปกันต่อนะคะสำหรับหุ้น มีแต่หุ้น rebound นะคะแบบนี้เขาเรียก rebound นะคะ JMark เนี่ย JMark การเด้งขึ้นวันเดียวนะคะพี่ๆไม่ใช่ว่าเราจะกระโดดเข้าไปรับเลยนะคะ เราต้องดูแนวโน้มภาพใหญ่ก่อนนะคะเพราะว่าการ rebound คืออะไรเห็นอาจารย์บอกว่ามีแต่ rebound rebound ก็คือการที่ริบบิ้นภาพใหญ่ตรงนี้เป็นขาลงเป็นริบบิ้นเขียวแบบนี้นะคะเป็นริบบิ้นเขียวเขาบอกว่าแนวโน้มขาลงการเด้งขึ้นเนี่ยเขาเด้งขึ้น เขาลงเด้งขึ้นเพื่อไปรับแรงแล้วก็ลงต่อนะคะแบบนี้เขาเรียก rebound เด้งขึ้นยึกยัก sideway อันนี้ sideway แล้วก็ ลงต่อแบบนี้นะคะเรียกว่า rebound การคือการเด้งขึ้นในทิศทางของขาลงนะคะ ถ้าหากว่าตัวนี้เขา จะกลับจริงๆนะคะเขาต้องผ่านโซนยึกยักยึกยัก sideway ตรงนี้ไปก่อนนะคะ วันนี้ก็จะกลายเป็นเคยเป็นแนวรับเนาะรับไม่อยู่ก็จะกลายเป็นแนวต้านนะคะสำหรับโซนนี้ 18 บาทถึง 20 บาทเนี่ยโซนเนี่ยสำหรับรายใหญ่นะคะก็ยังไม่มีมีแต่คนติดดอยสีเขียวแบบนี้ ยิ่งทำให้รู้เลยว่ามีคนติดหุ้นเยอะนะคะคนติดหุ้นเยอะไม่ยอมขายเนี่ย เจ้าก็เก็บไม่ได้นะคะเงินทุนไหลออกบ้างๆเล็กน้อยนะคะสำหรับ JMart ต้องรอทิศทางแนวโน้มชัดเจนก่อนนะคะ แต่ว่าถ้าใคร แบบว่า ถ้าใครแบบว่า มีเทคนิคการเล่น rebound เฉพาะตัว เป็นท่าของตัวเองถนัดท่านี้ถนัดท่าเล่น rebound ก็ไม่ว่ากันนะคะก็วางแผน ดีๆนะคะ สวัสดีพี่ทุกท่านนะคะถ้าหากว่า อยากให้เบนช่วยดูหุ้นตัวไหนก็สามารถที่จะพิมพ์เข้ามาได้นะคะ เรามาดูตัวนี้นะ ไปกันต่อนะคะสำหรับหุ้น BVG นะคะBVG มีโซนแนวรับแถวแถวนี้นะคะ โซนแนวรับแถว6 บาทนะคะโซนนี้เพราะว่าตรงนี้มีนัยยะก็คือเป็นแท่ง dynamic shift แบบ ยาวๆนะคะ เป็นเส้น CD นะคะเป็นเส้นแนวรับแนวต้านเนาะตรงนี้ยาวๆก็จะมีนัยยะสำคัญนะคะ อันนี้ก็จะเรียกว่า rebound อีกแล้วนะคะเพราะว่าริบบิ้นเขายังเขียวอยู่นะคะเขาว่าจะ rebound ตาม index ก็คือตามเซตนั่นเองนะคะถ้าเซตกลับไปได้เขาก็จะไปในทิศทางเดียวกับ SET SET ร่วงเขาก็ลงแบบนี้นะคะแบบนี้เขาจะเป็นหุ้นที่ ไปกับตลาดนะคะแล้วก็รายใหญ่นี้น้อยมากนะคะต้องระวังไม่มีเลยเพราะว่ารายใหญ่เข้ามาแล้วก็เทขายเงินทุนไหลออกมาต่อเนื่องนะคะถ้าเราเป็นคนเล่นสั้นเนี่ยถ้าเราเล่นแถวๆนี้ แถวริบบิ้นแดงนี้เราก็ต้องดูเงินทุนว่าถ้าเล่นระยะสั้นเนี่ย อาจจะขาย แบ่งขายไหมนะคะเพราะว่าในจุดนี้มีเงินทุนไหลออกนะคะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็ยังคงไหลออกอย่างต่อเนื่องนะคะ ไปดูสำหรับตัวซันกันบ้างนะคะ ซันดึงกลับมาได้แล้วนะคะ สำหรับซันนะคะ ตอนนี้เริ่มมีการยก high นะ low ทำ high ยก low ขึ้นไปนะคะ แล้วก็สัปดาห์ที่แล้วเห็นไหมคะ มีการเทขายนะคะ แล้วก็พยายามที่จะดึงกลับขึ้นมานะคะ ถ้ากลับมารอบนี้ต้องให้สูงกว่า high เดิมนะคะ มองว่า โซนนี้จะเป็นแนวต้านนะคะ โซน6บาท6บาทจุด8แบบนี้นะคะ เขาเคยขึ้นไปทดสอบนะคะ เมื่อวานนี้ขึ้นไปทดสอบแล้วนะคะ ก็มีทิ้งไส้ลงมาเล็กน้อยนะคะ รายใหญ่เข้ามา 25% เงินทุนไหลออกบางๆถ้าหุ้นแบบนี้นะคะ เราอาจจะตีกรอบไว้นะคะ แล้วก็รอให้เขาเลือกทางเบรกขึ้นไปนะคะ เบรกขึ้นไปก่อนนะคะ ค่อย follow นะคะ แบบนี้เขาจะเรียกว่ายังคง แนวโน้มยังไม่ชัดเจนหรือว่า ไซด์เวย์นะคะ แต่ก็สามารถติดตามได้นะคะ เพราะว่าหุ้นตัวนี้กราฟ week เป็นภาพใหญ่เนี่ย เป็นโซนของภาพใหญ่คือยังอยู่ในโซนของ ทางขาขึ้นนะคะ เป็นริบบิ้นแดง แต่ว่าถ้าทางนี้ริบบิ้นเขียวเราก็จะไม่แนะนำให้เล่นนะคะ ภาพใหญ่ยังลงนะคะ ภาพใหญ่จริงๆแล้วแท่งแบบนี้นะคะ ทิ้งไส้ลงมาแล้วก็ดึงกลับแบบนี้ก็ถือว่า ไม่ได้แย่มากนะคะ เป็นการขึ้นแล้วก็ไซด์เวย์ตรงนี้นะคะ เป็นการพักตัวไซด์เวย์ในกรอบเล็กๆตรงนี้นะคะเคยฉลับลงมาแต่ก็ดึงกลับได้นะคะเนี่ย ก็ต้องมาติดตามกันดูนะคะสำหรับตัวซันนะคะ โอเคมีหุ้นพี่ขอหุ้นเข้ามาเนาะก็เป็นหุ้น 7 Up 7 Up 7 Up ภาพใหญ่นะคะ กราฟ week ก่อนเลยนะคะ ก็ยังคง ทิศทางแนวโน้มชัดเจนนะคะ ลงมาถึงเกือบจะถึง low เดิมนะคะ ที่เขาเคยขึ้นในทางนี้เนาะ ภาพใหญ่นะคะ เป็นกราฟ week เนี่ย เป็นริบบิ้นเขียวแนวโน้มยังขาลงอยู่นะคะพี่ ไม่เล่นนะคะ ยังไม่เราจะไม่ทำอะไรกับเขานะคะ ริบบิ้นเขียวเราจะ ไม่ซื้อไม่ถือไม่ถัวเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ไม่ใช่ว่าราคาต่ำเห็นราคาต่ำต่ำ ต่ำแล้วมันต่ำได้อีกนะคะ เราก็อย่าเพิ่งไปรับมีดนะคะ รอสัญญาณการกลับตัว ไม่ว่าจะเป็น pattern ต่างๆนะคะ pattern เราก็มองไปก่อน ถ้าเขาเป็นแบบนี้ pattern Head and Shoulder หรือว่าอะไรแบบนี้เราค่อย หาจังหวะเข้าซื้อดีกว่า แต่ว่าถ้าเทลงมายาวๆแบบนี้ไม่ควรนะคะ ไม่แนะนำว่า ให้เข้าไปรับนะคะ เพราะว่ามันต่ำได้อีกนะคะ มีพี่ท่านไหนอยากจะขอหุ้นเข้ามาไหมคะ ขอได้นะ เห็นพูดคนเดียวเหงาเลยนะคะ <laughs> แล้วก็ช่วงนี้นะคะสำหรับตัวเซตเนาะเดี๋ยวฉันให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ถ้าเซตแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ เราจะเห็นชัดเจนเลยว่าเขาหลุด เขาหลุดลงมาเราจะวางแผนยังไงดีนะคะ ซึ่งจากประสบการณ์ของเพนนะที่เพนเล่นหุ้นมานะคะ ก็ถ้าเซตไม่ดีนะคะ เพนก็จะนั่งทับมือหรือว่าไปศึกษาตลาด ไปเรียนก่อน หรือว่าไปเล่นตลาดอื่นนะคะ ซึ่งถ้าเรามีความรู้เทคนิคเนี่ยไปได้หลายทางนะคะ มันมีหลายตลาดไม่ใช่ว่ามันจะมีแค่ตลาดไทยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทองคำคริปโตแบบนี้นะคะ แต่ว่าก็ต้องศึกษาก่อนนะคะ ในกราฟเทคนิคนะคะใช้หลักการเดียวกันนะคะ เราก็ลอง backtest ท่าของเราดูอะไรแบบนี้นะคะ ก็มีโอกาสทำกำไรได้เหมือนกัน รอหุ้นไทยกลับมาแล้วค่อยกลับมาเล่นก็ได้นะคะ ถ้ามันไม่ดีเราก็ไม่ฝืนใช่ไหม มีพี่ของหุ้นก็มาเนาะ เป็น ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ ชื่อหุ้นอยู่ข้างบนนะคะพี่ สำหรับตัวนี้นะคะ แล้วตรงนี้โอเค สำหรับตัวนี้รายใหญ่นะคะ เราจะเห็นว่าเขาค่อยๆปล่อยของออกนะคะ เห็นไหมคะ รายใหญ่จากที่เคยมีนะคะ ก็ค่อยๆลดลงลดลงเรื่อยๆ แล้วก็คนติดดอยเริ่มมานะคะ เป็นจะมองว่าเป็นการที่เขา ถ้าฐานนะคะ จุดที่เขาสัมผัสกันเนี่ยจะอยู่โซนของบริเวณนี้ เคยลงมาทดสอบนะคะ ไม่ควรหลุดนะคะ โซน 8 บาทเนาะ 8 บาท 8.5 แบบนี้นะคะ ไม่ควรหลุดนะ ถ้าหลุดลงมาเนี่ยมันจะเป็นหน้าตาเหมือนเซตเลยนะคะ ที่แบบหลุดลงมาแบบนี้นะคะ แต่ตรงนี้ระยะสั้นมองว่าเป็นการที่เขา มีการไซด์เวย์อาจจะยึกยักยึกยักอยู่อย่างนี้นะคะ ยังไม่ได้เลือกทาง แต่ถ้าหากว่าเบรกกรอบข้างบน เดี๋ยวเป็นตีเป็นกรอบให้เลยนะคะ เบรกกรอบข้างบนในโซนนี้นะคะ ตรงนี้เคยเบรกได้นะคะ อันนี้เขาเบรกได้ แต่ว่าเขาไม่สามารถที่จะ ยืนได้ เขาจึงกลับลงมาไซด์เวย์ต่อสะสมพลังต่อนะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เลือกทาง ถ้าเลือกทางขึ้นโอเค ขอให้ดูรายใหญ่เข้ามาเพิ่มนะคะ ว่ามี support ไหม แต่ถ้าเลือกลงเนี่ยต้องนี้ก่อนนะคะ มันจะ เบรกลงหรือเบรกขึ้นนะคะ สำหรับตัวนี้เนาะ ต้อง follow นะคะ หุ้น sideway เนี่ย ติดตามได้นะคะ เบรกไปข้างบนแล้วก็ยืนได้เนี่ยค่อยว่ากันนะคะ ไปกันต่อนะคะสำหรับหุ้น SVI แล้วก็ตามด้วย TTB นะคะพี่วันนี้ เป็นวันศุกร์สุดสัปดาห์แล้วนะคะ ต้อง มาวางแผนกันนะคะ SVI เมื่อก่อนนะคะเบนก็เคยเล่นนะคะ ในโซนของทางที่เขาเป็น pattern นะคะ เมื่อก่อนเขาเป็น pattern ลากราคานะเนี่ยมีขึ้นแล้วก็ลากเนี่ยทางนี้เพนเล่นนะคะ แต่ว่าทางนี้ เขาก็ เป็นการ sideway เนาะถ้าเราดูภาพใหญ่ sideway ตรงนี้นะคะกรอบใหญ่เหมือนกันนะคะ แล้วก็มีการลากขึ้นไปเล็กน้อย แต่ตอนนี้ ล่าสุด นะคะ ล่าสุดถ้าเขาจะ กลับตัวจะขึ้นต่อนะคะ โซนบริเวณจุดนี้เคยเป็นแนวรับ เคยเป็นแนวรับเพนตีให้ใหม่ เห็นไหมคะ ตรงนี้เคย ยึกยักยึกยักนะคะ แล้วก็เบรกขึ้นไปได้นะคะ พอเบรกขึ้นไปได้ลงมาแบบ sideway ลงมา sideway down ลงมาทดสอบนะคะ ถ้าหากว่าเขาตรงนี้มีแรงซื้อกลับก็อาจจะมีโอกาสดึงกลับขึ้นไปได้นะคะ แต่ถ้าหลุดลงมา ก็อาจจะลงมาลึกเลยนะคะ เพราะว่าก็จะกลับลงมา sideway ในกรอบของตรงนี้นะคะ ในกรอบของโซนนี้นะ เนี่ยโซนนี้ แต่หุ้นตัวนี้นะคะ เราดูจากตอนนี้นะคะ ณ ตอนนี้เนี่ยรายใหญ่เขาน้อย รายใหญ่ไม่มีเลยนะคะ สีแดงตรงนี้ไม่มีเลย เขาจะมีแรงขึ้นได้เนี่ยก็อาจจะยากนิดนึงนะคะ อยากให้มีสีแดงรายใหญ่แบบก็จะมีโอกาส มากกว่านะคะสำหรับตัวนี้ เขาไม่มีรายใหญ่มีแต่รายย่อยเล่นหุ้นมันก็มีเด้งมีขึ้นได้นะคะ แต่ว่ามันจะไม่ได้แบบว่า สม่ำเสมอไปเรื่อยๆ มันไม่ได้ ขึ้นต่อเนื่องนะคะ เพราะไม่มีรายใหญ่คุมราคานะคะ ไปกันต่อสำหรับหุ้น TTB แล้วก็ A5 นะคะพี่ TTB เดี๋ยวดูภาพใหญ่ให้นะคะ กราฟ week เนี่ย ภาพใหญ่ยังเป็นขาขึ้นนะคะ มีการยก low ยก high นะคะ เป็นหุ้นที่ถือว่าแข็งแกร่งกว่าตลาดนะเขาขึ้นอยู่นะเขาอาจจะไม่ได้หวือหวาเนาะเขาเป็นหุ้นพื้นฐานนะเขา ก็จะค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นแบบนี้นะคะเขาขึ้นอยู่แต่ว่า ข้อเสียก็อาจจะช้านิดนึงนะคะ สำหรับราย week นะคะ มองว่าเป็นรายสัปดาห์ที่อยู่ในช่วงพักตัวนะคะเนี่ยมีการขึ้นหุ้นมีการขึ้นมีการพักตัวนะคะ trend line ตรงนี้นะคะ มีจุดสัมผัสกัน นะถือว่าใช้ได้นะคะ มีความ มีนัยสำคัญนะคะ แต่เขาอยู่ในช่วงที่ week ตรงนี้นะคะราย week เนี่ยเงินทุนไหลออกแล้ว เขาก็จะเริ่มที่จะพักตัว บางที่พักตัวแรงจนทำให้กราฟ day เนี่ยเปลี่ยนเป็นริบบิ้นเขียวเลยนะคะ แต่ถ้าภาพใหญ่เรามองภาพใหญ่ยังมองว่าเป็นขาขึ้น นะคะ เราต้องดูว่าเราจะซื้อหรือว่าเราถืออยู่นะคะ ถ้าถืออยู่ถ้าการพักตัวครั้งนี้ ย่อลงมาเดี๋ยวเพนจะตี trend line ตรงนี้นะคะ ถ้าเขาย่อลงมาลึกขนาดนี้นะคะ ประมาณ 1.3 แบบนี้เรารับได้ไหมนะคะ เพราะว่าตรงนี้มี trend line มีจุดสัมผัสกันนะคะ ตรงนี้เคยย่อลงมาแล้วก็เด้งขึ้นเนาะ ตรงนี้เคยย่อลงมาทดสอบแล้วก็เด้งขึ้นไป แล้วก็ตรงนี้ถ้าเด้งลงมาถึงโซนบริเวณ 1.3 1.4 เนี่ย เรารับได้ไหมนะคะ เราก็ต้องดูก่อนเนาะแต่สำหรับเทรนใหญ่นะคะ ก็ยังมองว่าเป็นทิศทางแนวโน้มขาขึ้นอยู่นะคะ แต่ว่าเขาอาจจะเป็นหุ้นพื้นฐานเขาอาจจะมี ความล่าช้านิดนึงนะคะ ไปกันต่อนะสำหรับ A5 กราฟ week นะคะ ก็เห็นได้ชัดเจนว่ายังอยู่ในช่วง sideway นะคะ sideway ก็ยังไม่ได้เลือกทางนะคะ ถ้าเลือกทางขึ้น หรือว่าเลือกทางลงนะคะพี่ ถ้า sideway แบบนี้นะคะ เรา มีหน้าที่ติดตามนะคะ ว่าเขาจะเบรกเมื่อไหร่นะคะ แล้วมาดูในส่วนของกราฟ day นะคะ ตัวนี้ก็คือเขาก็ sideway เห็นไหมคะ ชัดเจนลงมาทดสอบ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนแนวรับข้างบน ทดสอบหลายครั้งนะคะ ก็จะเป็นแนวต้าน ตรงนี้ทะลุขึ้นไป เรียกว่า fall break เนาะยืนไม่ได้นะคะ แต่ว่าล่าสุดเรามาดูใกล้ๆนะคะ ล่าสุดนะคะเขา หลุดริบบิ้นลงมาใช่ไหมคะเขาก็พยายามที่กลับมายืนบนริบบิ้นแดงริบบิ้นแดงแล้วนะคะ กลับมายืนบนริบบิ้นแดง ซึ่งตรงนี้ก็จะกลายเป็นแนวรับนะคะริบบิ้นแดงเป็นแนวรับเขาพยายามยืนกลับขึ้นมาได้นะคะ เงินทุนตอนนี้ไหลเข้า บางๆนะคะ วันแรกนะคะ ไม่แน่นะคะว่ารอบนี้อาจจะต้อง เบรกแล้วก็ยืนให้ได้นะคะ ก็สามารถ follow ติดตามกันได้เนาะสำหรับหุ้น A5 นะคะ โอเคนะคะ วันนี้ขอบคุณพี่ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมรายการของเรานะคะ วันนี้โอเคตลาดเปิดแล้วเนาะก็อยากให้พี่ลองวางแผนดูนะคะ ในวันศุกร์สุดสัปดาห์นี้นะคะ ต้องวางแผนว่าหุ้นของเราเป็นยังไง พอถือได้ไหมนะ หรือว่าแบ่งขายครึ่งนึงยังไงนะคะ ลองมาวางแผนกันดูเนาะสำหรับวันนี้นะคะเพนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวฝากคลิปวิดีโอดีๆให้พี่ดูนะคะ แล้วก็ วันนี้เนาะเพนขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
การลงทุนย่อมมีความเสี่ยง ดังคำกล่าวของเจมส์ ทอบิน นักเศรษฐศาสตร์ชาวอเมริกันที่ว่า อย่าใส่ไข่ไว้ในตะกร้าเดียว กล่าวคือ การลงทุนนั้นควรกระจายความเสี่ยง ไม่ควรลงทุนอยู่ในที่เดียว ดังไข่ในตะกร้า เมื่อล้มลงไข่ก็จะแตกทั้งหมด แล้วไข่ไก่การลงทุนของคุณอยู่ในตะกร้าไหน การลงทุนคือการนำเงินมาต่อยอดและทำกำไร ซึ่งไม่ได้มีแค่ในหุ้นเท่านั้น ยังมีการลงทุนอย่างอื่นเช่น การลงทุนในกองทุน Forex หรือว่าจะเป็น Precious Metal ในสภาพแวดล้อมทางการเงินที่ผันผวน เราควรเลือกการลงทุนในตลาดที่เหมาะสมกับสถานการณ์ การลงทุนในตลาดที่ต่างออกไป จะเป็นการกระจายความเสี่ยงทำให้คุณมั่งคั่งทางการเงิน ในปี 2023 กอบโกยความมั่งคั่งไปด้วยกันกับ Homily Software Version Cloud Upgrade ที่ครอบคลุมเพิ่มตลาดจีน ตลาด Forex และตลาด Precious Metal ช่วยลดความซับซ้อนของการสลับหลายแพลตฟอร์ม ดูภาพรวมของตลาดการลงทุนแบบครบวงจร ให้ข้อมูลประกอบการตัดสินใจในตลาด รับข้อมูลแนวโน้มเชิงลึกของตลาด Forex อย่างทันท่วงที เราให้ความสำคัญกับนักลงทุนทุกคนเพื่อผลตอบแทนที่ได้รับจากการลงทุนในทุกครั้ง ที่ไหนที่สายลมแห่งความมั่งคั่งพัดไป ที่นั่นคือโอกาสของเรา Homily Software เส้นทางสู่อิสรภาพทางการเงินของคุณ